กลับมาหาพ่อแล้วเหรอ กลับมาหาพ่อแล้วเหรอ
มาแล้วตามสัญญาเสด็จพ่อลูกจะตามสัญญา ลูกยังไม่ได้ใส่ชุดมาเต็มชุดลูกก็ได้มาแค่เดียวลูกมัน
กลับมาหาพ่อแล้วกลับมาหาพ่อแล้วมากราบพ่อแล้ว
จะบินพ่อ สงสารยังเลย ไม่มันแค่นี้ไม่ได้ทำอะไรทำอะไร
กลับมาหาพ่อแล้วกลับมาหาพ่อ
พ่อแม่บารมีไปถึงไพศาลพร้อมทั้งลูกอยู่ที่นั่น กลับมาหาพ่อ ที่ลูกเจ็บลูกป่วย ไตอักเสบตับอักเสบขอให้หายเร็ว คืนนะบัดนี้เวลาที่นี้ด้วย
ไม่มีอะไรไม่มีอะไร ท่านคณบดีช่วยพ่ออยู่ ประชาชนก็ช่วยพ่ออยู่ ใจเย็นใจเย็นใจเย็น กลับมากลับมากลับมา เข้าไปข้างในไปกินน้ำ ไปกินน้ำ ไปกินน้ำ
ก็พอแล้วนะ ก็พอแล้ว
คุณพี่ครับผมรบกวนขอถามนิดนึงว่าเกิดอะไรขึ้นครับผม
ไม่รู้ค่ะ รู้แต่ว่าคับอกคับใจแค้นอกแค้นใจ
ครับ
เหมือนกับว่ามึงทำกูทำไม
อ๋อ
อันนี้ก็ยังไม่ได้หลับนอนนะคะเพราะว่าบินข้ามน้ำข้ามทะเลมา
ครับผม อ๋อมาจากที่ไหนครับผม
อังกฤษค่ะ
อ๋อมาจากประเทศอังกฤษ
ค่ะ
มาด้วยใจนะ
ครับมาด้วยใจพอมาเห็นพ่อพายเอกชัยแล้วเป็นยังไงบ้าง
ฝัน
ฝันใช่ไหม
วันที่12พฤษภา
อ๋อ ครับ
หา
อ๋อครับผม อืม นะครับพอเห็นเมื่อสักครู่นะครับก็
ไม่รู้ค่ะ
มันเกิดขึ้นโดยอัตโนมัติใช่ไหมครับผมอ๋อครับผม
มันกับ คับแค้น
อืม
มันเสด็จพ่อคับแค้น
ครับ อ๋อเคยมีความรู้สึกแบบนี้มาก่อนไหมครับ อ๋อ
เป็นมาตั้งแต่เล็ก
อ๋อครับผมคือเขาเรียกว่าสัมผัสได้เนาะมีเขาเรียกว่ามีจิตเขาเรียกสัมผัสบางอย่างอยู่
เหมือนกับ แน่น
ครับอ๋อ
แน่นในอก
ครับ
เหมือนกับท่าน พูดไม่ได้เลย
อ๋อครับผม
เหมือนกับว่า กูเจ็บแค้น
ครับ
ใจ
ครับนี่ก็คือพี่น้องนะครับที่เดินทางข้ามน้ำข้ามทะเล นะครับมาจากต่างประเทศที่ไกลโพ้นนะครับก็มาชมบารมีพ่อพายแล้วก็ มาเห็นสภาพของพ่อพายเอกชัยเนาะนะครับ โอ้
สวัสดี FC ทุกท่าน
ครับ
คนนะคะ
ครับอ๋อมาจากญี่ปุ่นใช่ไหมคุณแม่
ก็ไม่รู้หรอกว่า ประเทศอังกฤษค่ะ
อังกฤษ
อ๋ออังกฤษเนาะอืมอังกฤษก็ไม่ใกล้ นะครับ
ก็บิน2 วันคืน
อ๋อครับ
ผมเห็นคุณพี่ว่าเกิดอะไรขึ้นเห็นนั่งลงคาน
ไม่รู้ค่ะ
อ๋อครับ
ไม่รู้ รู้แต่ว่ามันแค้น
อ๋อครับผม อืม นะครับทีนี้ก็เคยมีนะครับเคยมีในลักษณะนี้คุณแม่มาจากร้อยเอ็ดก็ มานั่งในลักษณะเดียวกัน
ดูท่านตั้งแต่ตอน
ครับ
เขาไปตรวจโคชลักษณ์ที่สารคามจากนั้นก็ไม่เห็นอีกเลย
ครับ อ๋อครับผม
ก็รอ
ครับครับ
จนมาเปิดทีก็เห็นอยู่ที่นี่เลย
ครับอ๋อ แล้วครับคุณแม่มากี่เมียมากี่ท่านครับเนี่ย
มากับลูกกับหลาน4-5 คน
อ๋อ ครับผมอ๋อ
ที่แรกว่าจะรถมา2 คันทีนี้อีกคนหนึ่งเพราะว่ามันไกลเขาเลยลงมา
ครับผมอ๋อ มาจากจังหวัดไหนนะตอนนี้
มาจากพัทยา
อ๋อมาจากพัทยาเลย
บ้านเกิดเมืองนอนอยู่ที่หนองบัวลำพูนั่น
อ๋อครับผม
พากันมาทำอยู่ทำกินอยู่ที่
อ๋อครับครับ ได้ครับก็ขอให้คุณแม่มีความสุขเนาะ นะครับช่วยๆกันขออานิสงส์ที่
ก็รู้อยู่บอกว่าพ่อขอให้พ่ออยู่รอดปลอดภัยเหมือนวิมานทองวิมานเมฆ
คุณแม่ได้ทำ ครับ
ก็เข้าวังอย่าได้มีภัยก็
อ๋อ
ให้พ่อแผ่บารมี ภัย ไพศาลใหญ่แผ่ไปถึงไพศาลเนาะ
ครับ ครับ
คุ้มครองก็ที่ดูแลด้วย
อ๋อครับ
อยู่ข้างนอกก็คือ
อ๋อครับผมขอบคุณครับ
นี่ก็ยังไม่ได้นอน
อ๋อครับ
ลงเครื่องมาก็เข้าโรงพยาบาลเลย
ครับ
อ๋อเหรอฮะไม่สบายเหรอครับ
โรงพยาบาลเมื่อก่อนก็เข้าเกลือแล้วก็
อืม อ๋อครับผม
นอนไม่หลับเลย
ครับ
มานี่ออกมาก็ตื่นประมาณตี 3ตี 4แต่ว่าอันนี้นอนไม่หลับ
อ๋อ ครับอ๋อครับ
ออกบ้านมาตี 5ประมาณ
ครับก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงเนาะ ครับสวัสดีครับสาธุ โอ้ นะครับที่นี่มีแต่เรื่องของมงคล นะครับก็มีพี่น้อง ประชาชนคนที่รักช้างพี่น้องประชาชน นักท่องเที่ยวก็เดินทางเข้ามาในพื้นที่ค่อนข้างเยอะนะครับ แต่ละคนที่เดินทางเข้ามานะครับก็มี รอยยิ้มมีความสุข ทุกท่าน นะครับขณะนี้ก็มีพี่น้องเข้า มาเยี่ยมชมบารมีของพ่อพายเอกชัย เยอะทีเดียวนะครับเยอะกว่าปกตินะครับ ให้ดูภาพบรรยากาศ ช่วงนี้นะครับลุงนนท์ก็มาถ่ายทำให้ พี่น้องได้ดูนะครับ มีทั้งพระเกจินะครับหลวงพ่อจากวัดต่างๆก็เดินทางเข้ามานะครับ อันนี้หาอะไรครับเนี่ย อ๋อเอาลองดูนะครับลุงนนท์ก็ได้เรื่อยอยู่นะ ลองดู นะครับ ถ้าดึงไม่ขาดนะหางช้างแน่นอน นะครับ นะครับก็ มีพี่น้องเข้ามาเยอะๆนะครับเยอะทีเดียว นะครับ เนี่ยนะครับก็มีพี่น้อง FC พี่น้องนักท่องเที่ยวก็เดินทางเข้ามาใน พื้นที่เยอะมากนะครับก็มาเช่าบูชาวัตถุมงคล ก็มีนะครับขนตัวช้างขนหางช้าง ครับหลายอย่างนะครับแล้วก็ภาพถ่ายของ พ่อพายเอกชัยนะครับ
ไปแล้วถ้าเรา
ครับก็มีพระอาจารย์นะครับจากวัดต่างๆก็เดินทางเข้ามานะครับตามที่พี่น้อง FC ได้เห็นนะครับ ขณะนี้คุณธนบุรีเจ้าของช้างพลายเอกชัย ประธานกรรมการบริษัทช้างทองคำไทยแลนด์ ก็กำลังพูดคุยกับพี่น้องประชาชนคนที่รักช้างแล้วก็นักท่องเที่ยว นะครับตามภาพที่พี่น้องได้เห็นนะครับ นี่อีกมุมหนึ่งนะครับน้องๆเจ้าหน้าที่ก็ได้ดูแลอำนวยความสะดวกให้กับพี่น้อง นักท่องเที่ยวพี่น้องประชาชนคนที่รักช้างนะครับโอ้โหเยอะมากนะครับคึกคักคึกคักน่าดูเลย